ความคิดเห็นของทางคุณชูวิทย์นะคะ ที่ผ่านมาเราพูดไปแล้วใช่ไหมคะว่าคุณชูวิทย์เนี่ยก็แนะนำบอกว่าให้ผูกขาแล้วเดินไปด้วยกันนะ อย่าทะเลาะเบาะแว้งอะไรแบบนี้ ต่อมานะคะชูวิทย์บอกว่าอเมริกาเนี่ยจะให้เงินก้าวไกลเพื่อ ครอบงำประเทศไทย ต่อไปเนี่ยมนุษย์ต่างดาวจะเอาทองคำมาให้กับก้าวไกล เพื่อที่จะบุกไทย ตั้งฐานทัพ แม้กระทั่ง คือหมายถึงว่าคนที่ดื่มแม้กระทั่งปัสสาวะตัวเองได้เนี่ยนับภาษาอะไรจะปั้นเรื่องอื่นไม่ได้อีก นะคะ ก็อย่างที่เราทราบเลยตอนนี้จะมีการปลุกกระแสมากเลยว่าจะมีการตั้งฐานทัพอะไรกันในประเทศนะคะ โอ้โห แล้ว ทำให้สปปสเนี่ยเขาถึงได้ลุกฮือขึ้นมาไง ว่ามันจะมีการตั้งฐานทัพแล้วก็น่าจะ ไปเชื่อแปะลิ้ม นะคะ แล้วก็ท็อปนิวส์เนี่ยแหละในการปั่นกระแสนี้นะคะ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน ต่อมานะคะ ทางคุณชูวิทย์ได้แสดงประเด็นสุดท้ายเอาไว้นะคะ บอกว่ากลิ่นความเจริญเนี่ยมันเริ่มที่จะจางหายไปแล้ว นะ บอกว่าเสียงทั้งขู่ทั้งปลอบจากพรรคเพื่อไทยส่งไปถึงพรรคก้าวไกล ชิงตำแหน่งประธานสภาอ้างว่าคะแนนพรรคก้าวไกลนั้นไม่ได้ถล่มทลายหายอ่าหายค่ะอ่าเขาเรียกอะไรไม่ได้ถล่มทลายชนิดที่เรียกว่าทิ้งห่าง ถึงจะทำอะไรได้ตามใจชอบตัวเองไปหมดเลย ในเมื่อได้ตำแหน่งนายกไปแล้วก็ต้องยกประธานสภาให้กับพรรคเพื่อไทย อันนี้เราไม่แน่ใจใช้ตรรกะอะไร นะคะ บอกว่าอย่ากินรวบเอาไว้คนเดียว อ่าพลพรรคนะคะ ออกลูกขู่ พร้อมไปเป็นฝ่ายค้านสำทับด้วยท่าทีคนแดนไกล ส่งข้อความขู่เชิงน้อยใจ ทำอะไรก็ผิดช่วยอะไรก็โดน ไม่ช่วยก็โดน ฝั่งพรรคก้าวไกลเนี่ยถอยหลังกลูด นะคะ มาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ปรากฏอยู่ใน เอ็ม โอ ยู ไม่งั้นพรรคร่วมก็จะไม่ยอมเซ็นสัญญาด้วย มีเสียงจากกองด้มอ่าไม่ใช่กองด้อมส้ม นะคะ บอกว่าถอยแล้วก็ต้องก้าว ไม่ใช่ถอยแล้วไปหมอบคลาน ทีมคนแก่กับทีมคนสาว ออกมา แสดงอาการไปคนละทางเลย ทีม ทีมไหนทีมไหนว่ากันไป เริ่มไขว้กันให้เห็นรอยร้าว หัวแตกกันตั้งแต่ยังไม่เริ่มงานเลยด้วยซ้ำ นายกพิธาจะโดนสอยในเรื่องของหุ้นสื่อ บรรดาสวสูงวัยมีข้ออ้างหาเรื่องไม่เห็นด้วย แต่ประธานสภาหน้าที่สำคัญคุมเกมในสภาชงเรื่องรัฐธรรมนูญ เร่งกฎหมายที่หาเสียงเอาไว้ไปจนกระทั่งถึงคิว วาระนะคะตั้งนายก หากนายกไม่ใช่ชื่อพิธา ลำดับถัดไปนายกจะต้องมาจากเพื่อไทย เพราะว่าพรรคก้าวไกลนั้นมีแคนดิเดตอยู่เพียงแค่คนเดียว สัญญาณได้ถูกส่งต่อไปให้สวว่าสบายใจกับพรรคเพื่อไทยมากกว่าพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทยปากบอกอย่ากินรวบ แต่ดันแจ็คพอตทั้งส้มหล่นทั้งกินสองต่อเข้าฮอสด้วยนะได้สองตำแหน่งทั้งนายกแล้วก็ประธานสภาด้วย แถมตอนแก้ เอ็ม โอ ยู ในวันลงนามดันมีพรรคเพื่อไทยเนี่ยดึงดันให้ตัดข้อความนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดออก และให้คงเอาไว้เพียงแค่ กัญชาทางการแพทย์เท่านั้น แต่เป็นท่านวันนอร์สุภาพบุรุษจาก พรรคประชาชาติแดนมุสลิมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยืนยันว่าต้องมีการระบุเอาไว้ ให้กัญชาเนี่ยเป็นยาเสพติด เท่านี้ผมก็ถึงบางอ้อแล้วว่า เป็นแผนของใคร ลับ ลวง พลาง พรรคบ้ากัญชาโผล่มาในสมการสูตรใหม่ รอดีลล้ม หลังจากดันนายกชื่อพิธาไปไม่สุด พลิกขั้ว ใหม่ๆนะคะ ลุงลุงรอเสียบ ร่วมกับพรรคเพื่อไทยได้เท่านั้น ส่วนพรรคสีส้มดันไปเป็นฝ่ายค้าน เพราะอุดมการณ์คนหนุ่มสาว สูงเวลายังมีอีกเยอะ แต่อุดมกินคนแก่กำลังจะหมดแล้ว สู้รอมาตั้งเก้าปี เกมนี้วัดด้วยกำลังใจจากพรรค เพื่อไทยแล้วก็จบ ลงด้วยการขู่ถอนตัวจากพรรคฝ่ายค้าน อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัย เกมนี้เริ่มต้นด้วยการให้กำลังใจจากพรรคเพื่อไทย แต่จบลงด้วยการขู่ถอนตัวเป็นฝ่ายค้าน ต้องเล่นกันแรงขนาดนี้เพื่อบีบพรรคก้าวไกลให้ถอยแค่ประธานสภาเท่านั้นอย่างนั้นหรือ ผมเองไม่อยากจะเดาให้ถูกอีก เพราะอยากจะสูดกลิ่นประชาธิปไตย ไม่สืบทอด ให้นานเสียหน่อย แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เดือนสองเดือน เพราะลีลาแบบนี้ดูคุ้นๆชอบกล เรื่องดาวไถแห่งยุค ตกอับ สมัยยุคตุลา สื่อขวาตกขอบที่เป็นตัวปั่น ยุยง โหน แอบอิง คือดาวสยาม เป็นสื่อหนังสือพิมพ์ที่มีการปลุกปั่นเรื่องราวความแตกแยกทุกวันจนกระทั่งบ้านเมืองพัง และอยู่ภายใต้อุ้งตีนเผด็จการมาโดยตลอด จนกระทั่งยากระตุ้นหมดยุค เจ๊งไปตามกาลเวลา ตราบมาจนกระทั่งถึงยุคสื่อโซเชียล มีสื่อดาวพระอาทิตย์ที่ทำตัวถอดแบบมาเหมือนกันเปียบกับดาวสยามทุกประการ ยุยงส่งเสริม ปั้นเรื่องเป็นสารตั้งต้นของความแตกแยก ดาวพระอาทิตย์ทำตัวเป็นสื่ออาวุโส เรียกราคา สร้างบารมีให้กับผู้ใหญ่บ้านเมืองได้เห็น เคยสอนผมว่าเราเป็นสื่อพูดอะไรต้องได้ประโยชน์ ก่อนหน้าก็ทำม็อบมาชวนผมขึ้นเวที แต่ผมรู้ทันไม่เคยหลงคารม เพราะสื่อบ้ากอมีถุงเอาไว้เต็มเต็นท์เลย ไว้เพื่ออะไรก็ลองคิดดูนะคะ ว่าบ้ากอ <laughs> บ้ากอบ้ากีนะคะ แล้วก็บอกว่าเพิ่งรู้ว่าไม่นานมานี้ไปไถมาได้ถึงสิบล้าน เพราะอ้างในการแอบอิงจนผู้ใหญ่นั้นหลงเชื่อสนับสนุนถึงอุดมกิน ไอ้ผมเองก็รู้จักมาแล้วถึงสามสิบกว่าปี ก็ได้แต่เหล้าฟรี เหล้าในที่นี้ก็คือเหล้าเป็นขวดๆอะนะ ได้แต่ได้กินแต่เหล้าฟรี แต่สื่อดาวพระอาทิตย์นั้นอวดราคาบารมีชั่ว ได้ไปถึงสิบล้านบาทฟรีๆ อย่าคิดว่าคนอย่างผมไม่รู้ ต้องยกให้เป็นดาวไถแห่งยุคตกอับ คนฟังก็คงจะมีแต่พวกรุ่นดึก อาม่าอาซิม หากใครเสอะไปคอมเมนต์ไขว้เป็นได้ถูกลบทันที ที่เหลือก็จะเป็นพวกซอมบี้ เชื่อกันแบบหลับหูหลับตา ขนาดเคยบอกว่าปัสสาวะ กินแล้วดีเสริมสุขภาพ อย่างนี้ต่อไปก็คงจะเอาเอ่ออาจม อันนี้ขอแปลงนิดนึงเนาะ เอาอาจมไปทาหน้า ถึงไม่เหี่ยวย่น หลอกคนไปได้อีกไปวันวันหนึ่ง ชราภาพแล้วก็ยังไม่เลิกอาชีพหลอกคนไปยัน เคยหลอกไปถึงผู้ถือหุ้น หน้ามันนี่มีความแข็งแรงสุดๆ อันนี้พยายามแปล แข็งแรงสุดๆ วาระสังขารก็ใกล้มาถึง วันเวลาย้อนอดีตตามรอยดาวสยาม สื่อที่ไม่ได้มีจรรยาบรรณ เหลือไว้เพียงแค่จรรยาไถ ไถดะนะ ไถละ ไถดะ ไถแหลกนะคะ ทิ้ง เอ่อ ทิ้งไว้ให้สื่อรุ่นหลังนั้นได้เห็นถึงธาตุแท้ว่าอย่าได้หาทำนะคะ หรือว่าอย่าหาทำอย่าได้ไปเลียนแบบ ดาวไถแห่งยุคตกอับ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังนะคะสำหรับคลิปสั้นคลิปนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ